พี่น้องมาเอาหญ้ามันนะจ้า ฝั่งนี้เอาแล้ว อีกฝั่งนี้บ่ทันเอา เดี๋ยวเห็นต้นมันบ่จ้า หญ้าคลุมมันเต็มเลยจ้านี่ เอาเกี่ยว เกี่ยวถางถางลงนะจ้า เอา หญ้ามาสีดนะจ้ะ ถางออก เพราะว่าคันเราสีดไปเลยจั่งซี้มันเปลืองยาจ้ะ ต้องถางลงก่อน ถาง ถางหญ้าลงก่อนนะจ้ะ เฮ็ดหลายไร่บัดนี้เอาหญ้าบ่ทัน หญ้ามันก็งามเร็วเร็วเลยจ้ะพี่น้อง ตรงเหง้ามันก็ เราก็ลกออก เอาบรรยากาศในการเอาหญ้ามันมาฝาก เพื่อนเพื่อนเด้อจ้า ก็ เฮ็ดมาหลายสวนแล้วเด้อจ้านี่ อันนี้สวนสุดท้าย ถางสวนสุดท้ายบัดนี้กว่าสิมาถึงสวนนี้ก็ หญ้าก็ท่วมมันแล้วจ้ะ บางคนก็เอา อั่น เครื่องตัดหญ้านะจ้ะ เครื่องตัดหญ้ามาตัด นำร่องมันนะจ้ะ นี่ อันนี้ว่ามันบ่ค่อยรกปานใดก็เลยถางเอา จ้ะ มันก็ซื่นอยู่จ้ะ มันก็ใบเขียวดีอยู่จ้ะ มันอายุประมาณสองเดือนจ้ะ เพียง ประมาณเพียงเอวเราล่ะจ้ะ จ้ะ ตรงนี้หญ้าโคตรรกเลยจ้ะพี่น้อง เป็นหญ้าหงอนไก่จ้ะ แต่ว่ามันก็ถางง่ายอยู่เดะจ้ะ มันอ่อนอยู่จ้ะ แต่ว่ามัน มันหนาจ้ะ มันขึ้นหนาเต็มต้นมันเลยจ้ะ แบบว่าเราเห็นแต่ยอดมันนิด นิดเดียวจ้ะ ก็ถางออกแล้วจ้ะ เอาเกี่ยวถางออก มันก็ออกอยู่เด้อจ้ะ แล้วจั่งเอายาฉีด ยาฆ่าหญ้ามาฉีดอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ ลำมันที่มันมีสามง่าแกก็จ่งไว้แค่สองง่านะจ้ะ อีกง่าหนึ่งหักออกจ้ะ เราจะเลือกหักง่าใดก็ได้แล้วแต่เราสิหักเด้อจ้ะ จ้ะ แกก็จ่งไว้แค่สองง่า เพื่อให้แสงแดดมันส่องถึง อั่น ดินจ้ะ มันมันจั่งบ่เน่านะจ้ะ ใบมันมันหนานะจ้ะ ก็เลยจ่งไว้แค่นี้ แค่สองง่าก็พอ เวลา เวลาเราบ่ต้องการลำมันจั่งซี้ เราก็จะได้ถางถิ้มคือเก่าจ้ะ จ่งไว้หลายก็เฮ็ดให้ อั่น มันหัวบ่ใหญ่เลยจ้ะ จ่งไว้แค่นี้พอ
แม่มันเลยเลยเลยกวนที่ทาง มันสวนมัน มันกำลังเสมอ
มื้อนี้แกก็เอาการ เอาหญ้ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้า มันสำปะหลังสิเป็นหัวดีหรือบ่เป็นหัวดีมันก็อยู่ที่การบำรุงรักษา การเอาหญ้านะจ้า คันเราเอาหญ้าดีมันก็มันของเราก็จะเป็นหัวดีเด้อจ้า คันหญ้ารกมันก็บ่เป็นหัวดีจ้า แถมหัวเน่านำจ้า สำหรับมื้อนี้แกก็ขอลาไปก่อน คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า